ไว้ที่ฝ่าเท้า ของเรวดีครับพี่น้อง ชายที่ใจซื่อบริสุทธิ์ นั่นก็คือน้ำอินตา ชายลาวเฝ้าสวน เฝ้าปองรักแต่เรวดี อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง
บุญ ฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้า จึง มีเวทนา คอย เฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทราไม่ ลอย เลื่อนมาไกล เรา
น้ำอินตานั้นเดินจากเรวดีไปครับพี่น้อง